สวัสดีค่ะ พบกับกัปตันฟาร์ม channel นะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิงหมูน้อย โอ้เบิงค่ะเบิงบรรยากาศฝน ขี่ฟ้ากำลังมาพี่น้องครึ้มเด้อค่ะมื้อนี้ ทุ่งนาบรรยากาศดี เลี้ยงหมูอยู่กลางทุ่งนะคะ เป็นคอกไผ่คอกมันเดี๋ยวอันนี้สิพาไปเบิงคอกของคุณแนทนะคะ สาวเกาหลีเพิ่นมาเลี้ยงหมูนะคะ ไปเบิ่งก่อน ไม่อิหยังพ่อนี่
เอามาห้องรถ
ไหนดู
เหลี่ยมก็ว่าลุง
เยี่ยมแล้วเนาะ อุ้ยอาบน้ำพร้อมแล้วบ่ ล้างคอกแล้วบ่เนี่ย
บ่ท่านอาบอยู่อย่างบ่อาบใส่ตัวมันจะมา
โอ้
มันเป็นหวัด
เหลี่ยมอยู่เหลี่ยมอยู่ มันขี่ตี
มันเป็นน้ำเสียอาหารหรอมันผิวเป็นก้อน
ได้ผสมของเขาไป
กำลังเอาผสมมาเศร้า
หมูคุณแนทนี่10 ตัว
นี่ลงทั้งโตไปเลย
มองเลี้ยวนะพ่อนี่ ซัวฮอดของเฮามันสิบ่ติดติ
ไอ้คนเอาหน้ามองเห็นลาย แข็งไว้ อีก20 มือบ่
บ่ฮอดเด้27มื้อนี้วันที่
ติดบ่
10แล้วเด้อีก17มื้อนึงเด้นี่
7 มือ
เฮาสิหาหมูหน่อยใส่ทัน
ทำมันถึงแต่ว่าที่บ่ปูได้จำนวน
ปูบ่ปูไปแล้ว
ก็หาย
แต่ว่ามื้อนั้นเอาไปเขาก็บ่จำเขาบ่ให้เฮ็ดจำ
เอาที่นี่เขาว่าเมื่อกี้ไหนก็จะบันสว่างเขา
20 กว่าผุ่นออกนั่น เออ คุณบ่แม่นเพิ่นมีนคนเก่าเพิ่นฮื้อใดดอก ไปพอไปหาใหม่กลับไปหาโลดพ่อ
ไปปั้นนะ
มาดูนะคะ
หาข่าว
มาเบิ่งหมูพะยายอูก่อน
ในเลี้ยวครับ
มีเอ้าคือใหญ่แท้ลูก ไม่เจอกัน1 อาทิตย์ หมูตะอุ
มันเป็นเรื่อง
โอ้ยพ่อยางงามเลย
เนี่ยท็อปฟีด
ทับฟีดบ่นี่
กับอัน F80 บวกกันมัน
ของพ่อมาเลี้ยงน้ำกันโหลดหมูอินเตอร์น้ำกันหมด ของไอ้แนทค่อยรอบหน้าค่อยว่ากัน มันใหญ่ไว้ไหม
อินเตอร์เลย
รอบหน้าเข้าอินเตอร์ทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้ของพ่ออูจักโตพ่อสองของนี่ เท่าไหร่ก่อน
32
32โตสองคอก โอ้ยมึงอาทิตย์มือก่อนนั่นอันน้อยๆนึงเนาะมามือนี่เบิ่งล่ะ พอหันแล้วเด้อนี่ ว้าว แม่มาใครอึ้งเรื่องแถลวก โถโถโถ
อีก17 มื้อมันสิใหญ่
อีก17วันนะคะ
เอาไปจังแม่บอกมึงบอก
บอรอบนี้เอาออกหมดเลย รอบนี้เอาไปก่อนค่ะ อึ่งลืงอึ่งลืงเลยค่ะ อีก17มื้อ4 เดือนพอดีเขาก็มาเอา แม่ขอกทั้งนี้
นี่ตัวหลอดไล่ได้กันหมดแล้ว
ปื๊ด
ยังไง
ฟังนี่กินแล้วนอนนะคะ ไปเบิ่งกัน มานอนตะหักแถะ <laughs> ฟังนี่สิน้อยกว่าบ่พ่อ
อะไรกันวะ
แต่ว่ามันบ่มีขนเนาะหมูฟังนี่ ยุงกัดก็เป็นตุ่มไง อันนี้มันกินแล้วมันนอน ฟังนั่นค่อยใหญ่ ตัวใหญ่แท้ๆ นี่เพิ่นเป็นอาหารนะคะ อาหารให้มัน หมดแล้ว หัวอาหารยัง29สอบมันบ่24มื้อละ3มันสิฮอดบ่ล่ะพ่อฮอดอยู่แล้ววะ กะสิบ่ กะสิเหลือบ่หลายสอบดอกถ้าฮอดมื้อนัดเขา ยาอิหยังก็พอนั่น
ตาเลย
ยาแลสีดอันตุ่มยุงให้มัน หมูมันบ่มีขนนะคะ ยุงกัดก็เป็นตุ่ม อุ้ยแม่นี่ใหญ่อ่ะ แม่ดักดังๆนี่ ตัวแม่ตัวผู้นี่พ่อตัวผู้ตัวนี้ การกันที่นั่นลายๆนั่นดังๆน่ะ
แม่น
คอกมันเย็น
ของมันสะอาดมันบ่มี
เออ อันนี้โล่งเลยค่ะ
40บ่เฮา
ได้อยู่เด้มันว่างพอเบิ่งพื้นที่มันว่างอีก5ตัวอยู่นั่นน่ะมองมันนอนนั่น
ห้องนี้สิเพิ่มอีก
อันนี้มัน14เด้อนี่คอกนี่ข้างนี่16นี่ นี่หาหมูได้บ่หายากปานนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นนี่เป็นน้ำสะอาดเด้อค่ะนี่ ฝั่งนี้เป็นน้ำสะอาด น้องแหน่ทางใด นี่มาเบิ่งอันนี้ฝั่งนี้สิเป็นน้ำมัน เวลาล้างขี้หมูนะคะเป็นน้ำ บำบัดน้ำเสียลงนี่ นี่ อันนี้เพิ่นก็สูบใส่เข่าน้ำ เขาขุดเป็นบ่อไว้นะคะ ส่วนนี้ก็สิเป็นต่อเป็นก๊อกน้ำให้กินเลยค่ะ น้ำหมูกินได้ตลอดแล้วก็ ใส่น้ำให้มันนอนนะคะนี่ แกก็จะนอนอยู่นี่เราจะล้าง เช้าแลง สิมาล้างให้นะคะ สิมา ตรงนี้ก็สิเป็นก๊อกน้ำนี่ ว่าไงสาว พวกเธอใหญ่มากเลย กินให้มันอิ่ม เหลือ24กระสอบ อ้าวทางนี้กินนมกันเหรอ ว่าไงจ๊ะเด็กๆ ฉันกวนเธอได้นี่ แน่ๆๆๆ นี่ก็เป็นหมูที่เขาเลี้ยงไว้นะคะจะครบ4 เดือนกับประมาณสิ้นเดือนนี้ก็ พร้อมจับแล้วนะคะ นี่ จะโตอ้วนค่ะ อ้วนๆเลย3 เดือนกว่าๆ คอกนี้มีอยู่16โตฝั่งขุ่น ฝั่งนี้จะมี14โต หมูก็จะเป็นหมูหลายคอกเนี่ยค่ะบางอันก็สิบ่มีอัน ขนเพิ่นก็เล่นท่ายาแหล่ให้นะคะ ยุงกัด ตอนนี้กินอิ่มนอนหลับนะคะ นอนเว้นละพี่น้องเดี๋ยวก็ตื่นไม่กินอีก ส่วนอาหารเขาก็จะใส่ไว้ในบล็อกให้เลย ใส่ไว้แบบนี้เลยค่ะ ใส่ไว้เลยให้กินเมิดมือน้ำเขาก็จะกินของเขาเองนะคะ ตื่นขึ้นก็จะมากินนี่ เริ่มกินแล้วกินแล้วแล้วพูน ไปนอนน้ำ เย็นสบายเลยผุนอารมณ์ดี นี่เขาสิบ่ให้หมูอากาศร้อนนะคะ เดี๋ยวเขาสิอารมณ์เสียเดี๋ยวสิกัดกัน เกิดความเสียหายได้นะคะนี่ ข้างหลังก็สิเป็นบ่อ อากาศปลอดโปร่งอันนี้เขาเลี้ยงอยู่ทุ่งนานาตัวเองนะคะมาเลี้ยงหน้าปูนี่นี่นี่ น้ำข่างก็สิบ่มีบ้านคนบ่มีหยังนะคะก็บ่ได้มีปัญหาเรื่องกินนะคะนี่ กินแล้วก็นอนนะจ๊ะเด็กๆค่ะ นี่เป็นรุ่นน้อย เอาอันกระสอบแขวนไว้ให้เขาเล่นนะคะ นี่ มีทั้งด่างและบ่ด่าง โอ้ย ไข่อุดหลุดอีหลีแท้ลูก เด็กๆ เบิ่งพี่น้อง อันนี้เอามาบ่ทันได้พอเดือนเลยค่ะนี่ ถืกอาหารเข้าไป สูตรหนึ่งเข้าไป สูตรน้ำนม ซัดขึ้น ซัดขึ้น ฝั่งนี้แฮงใหญ่ อาทิตย์เมื่อกี้น้อยๆ หนึ่ง โอ้ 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 ขอโทษค่ะ มีตัวดำด้วยค่ะ โอ้ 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 อย่าวิ่งครับผม ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งให้เบิ่งนะคะ สำหรับคนที่อยากเลี้ยงหมูนะคะ นี่ ช่วงนี้ราคาก็จะดีหน่อยนะคะ ต้นทุนก็ค่อนข้างสูงอยู่ แต่กะบวกลบคูณหารกะพออยู่ได้นะคะ นี่ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ